พอ thirty-nine สามเก้าหรือสามแปดสาม สามเก้าได้ไหม ใช่ใช่สามเก้า อ่านี่เป็นอันนี้ มีแล้วใช่ไหมอ่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึง khao yoi แล้วนะคะ
เรามาทำอะไรกันล่ะ
เราก็จะมาปีนผา
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนถ้ำแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หินเริ่มร่วง เพราะว่าหน้าฝนนะคะ ก็ขึ้นไปปีนก็ต้องคอยดูหน่อยว่าหินอันไหนที่มันปีนได้ แนะนำการแต่งตัว
ก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรพี่กาย อย่างเดียว
ค่ะแล้วก็มีนาฬิกา
คืออะไรที่ไม่เกี่ยวกับการปีนเขา
แฟชั่นล้วน
รองเท้าก็ไม่ใช่อันนี้ อ๋อชอบจะปีนด้วยอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้แบบชอบใส่ไปปีนมา ที่ไร่เลไปแล้ว
กระบี่
สาระไม่ได้ นี่นะคะก็คือเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะแบบไปปีน ก็คือต้องมีการใส่รองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้แบบกระชับ <laughs> ทั้งสองข้างนะคะ
อันนี้อะไรนะคะ
เอิ่มแอนเนส
อันนี้
แล้วก็เป็นหมวกนะคะ โอเค ถูกด้านหรือเปล่า
จับอันนั้นแล้วพามขึ้นไป
Keep it, keep it on there, right?
โอเค
แต่เลยแต่เลย โอเค
อันนี้เป็นการขึ้นบันไดรอบที่สาม แต่เป็นรอบที่สองของช็อป เพราะว่าเมื่อกี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกลางน้ำมา
เตี๋ยวเรือ
ทุกคนเอากับข้าวมากินกันข้างบนแต่ว่า
ยกเว้นเรา
ยกเว้นเราสามคน
อร่อย
เย่
อิ่มพร้อมนอน
แต่ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินกลับขึ้นไปใหม่เพื่อที่จะไปปีน หรือว่าไปนั่งดูคนอื่นปีน
อ๋อ
แรงหมดก็คือตรงนี้เลย
โอเค ค่อยๆใช้ โอ้โอ้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ฮะ เออ สวยมาก เก่งมาก Very nice. Yes yes come on come on ได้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 ซ้ายขึ้นจับดิ
เก่งมาก
เออ
สุดยอด ดึงเข้าไป ขึ้นไปนั่งได้ ขึ้นไปนั่งได้ เก่งมาก เก่งมาก โอเค หาวิธีเข้าไปพักในถ้ำได้เลยครับ
<laughs> เอาขึ้นหัวไปอ่ะ
ขึ้นหัวไปเลยใช่มุดมา
เอออย่างนั้นแหละ
โอเค
nice โอเค โอเค ค่อยๆออกมา โอเค
ลงมาอีกตรงเออมามาโอเคไปเลยไปเลยไปได้ไปไปขวาขวา
ลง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 เออ ไปอีกตรงขึ้นไปอีก เอ้ย
โอเคแล้วไล่ขึ้นมาสูงๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เก่งมาก ขาขวาไต่มา
โอเค
ขาขาขวา
หาที่วางมือซ้ายตรงตรงหน้ามีไหม
ขาขวาอ้อมมา ขวาอ้อมมา
โอเคโอเคมาขวามานั้นโอเคได้เดียว
สวยมากค่อยๆค่อยๆมาอีก
มาทางขวาให้ได้มือขวาไล่สูงมือขวาไล่ขึ้นไปปึ๊บปึ๊บขึ้น
เก่งมากเก่งมาก
มอบมอบอีกนิดนึง แล้วมือซ้ายมันต้องเงยหน้าขึ้นจะเห็นที่วางมือซ้ายอยู่ตรงหน้าเลยอยู่ตรงแถวหน้าผาก ได้ไหมได้ไหมนั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นแล้วมือขวาไปอีก ถ้ามือซ้ายดีแล้วมือขวาไปอีกอีก สูงอีก
ขาขวามาด้วย
เออ
ขาขวามาเลย
แล้วมาทางขวาให้ได้ครับเก่งมากสมาธิ ไปไป มาทางขวาให้ได้ มาทางขวาให้ได้ ขาขวาอยู่ที่ประมาณนั้นดีแล้วครับ
เก่งมาก
สนุกมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะคะ หลังจากที่ได้ปีนมา เยี่ยม
สุดยอดเหนื่อยมากแล้วก็
ไหนโชว์แผลมีไหม
แผลแบบเต็มเลย
แสดงว่ามาถึงแล้ว
ใช่เราเช็คอินถึงแล้ว
อืม
ขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยคนนี้ไม่มีแผลเลย
นี่ไง ขาสั้น จริงๆเราใส่ขายาวมา
เออ ก็ฝากเป็นวิทยาทานนะคะ ใครที่จะมาปีนผาก็ใส่ขายาวมา ติดอะไรไม่รู้อะ อยากให้มีแบบกระเช้าลงไปเลยอะ
เอาแก๊งว่ะ
ขออีกรอบได้ไหมคะอะไรนะ ต้องบอกว่าอะไร
ฮะแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยปีนตรงนี้ตรงนี้นะสวยมากเลยแต่ไม่ต้องไปบอกว่าปีนจบรูปเราสวยพอแล้ว
อันนี้คือทริค
ไม่มีใครรู้หรอก
ทริค